เย้ <laughs> อ่าของสิบบาทมาอีกแล้วครับซึ่งวันนี้จะเป็นหมวดหมู่ของอุปกรณ์ทำความสะอาดครับว้าวถูกใจพ่อบ้านใจกล้าอย่างผมมาเลยครับ ฮ่าฮ่า Infinity ครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับมาอีกหนึ่งหมวดหมู่สำหรับของใช้สิบบาทนะครับแน่นอนจากร้านทุกอย่างสิบบาทครับอันนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย Great Shop นะมันมีหลายร้านนะมี Great Shop มีไอสตรอเบอรี่คลับแล้วก็มีตามข้างทางทั่วไปเยอะแยะนะครับอันนี้ผมก็เจออีกหนึ่งหมวดหมู่ครับเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านครับ <laughs> ผมว่าอันเนี้ยทุกชิ้นน่ะใช้ได้จริงแน่เลยครับเพราะว่าเอ่อเรียกว่าผมก็เป็นพ่อบ้านคนหนึ่งนะครับที่ก็ต้องทำงานบ้านหลายๆอย่างครับ <laughs> มันน่าจะโอเคนะหลายๆชิ้นไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะแค่สิบบาทครับไม่น่าเชื่อครับจะใช้ได้ดีหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าให้ดูว่ามันมีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวทดลองใช้กันดีกว่านะครับอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเต็มถุงนี้เลย มา เดี๋ยวก็เธอเร็วได้นี่หว่าจะสโลว์ทำไมวะเนี่ย <laughs> นี่ครับของทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วครับ <laughs> ทำเท่ไปได้แน่อันดับแรกผมมาดูคร่าวๆแบบเร็วก่อนกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับปุ๊บเป็นไงโอ้โหแต่ละชิ้นสุดติ่งมากเลยครับโอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับไปแล้วครับเฮ้ยบ้าเลยยังไม่ได้เห็นอะไรเลยคำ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 มาเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับชิ้นแรกครับปึ้งนี่อาจจะไม่ได้ใหม่อะไรครับแต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันถึงถูกขนาดนี้ครับดู สิบบาทได้ฟองน้ำสี่ชิ้นรวมไปถึงฝอยขัดหม้อด้วยบ้าน่ะเมื่อก่อนร้านทุกอย่างยี่สิบนะบางทียังแค่สองอันเลยครับอันนี้ล่อสีเลยนะโหดจังตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะเขามีราคาเขียนบอกไหม ไม่ได้บอกนะครับแต่เนี่ยหนึ่งชุดอะคิดดูดิสิบบาท สิบบาทครับสิบบาท สมมุติว่ามันมันหารเท่ากันหมดเลยนะชิ้นละสองบาทครับดูสองบาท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 ดูดิสิบบาทบ้าไปแล้วครับสิบบาทได้ขนาดนี้อ่ะเฮ้ยเหลือเชื่อจริงๆเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คงไม่ต้องทดลองใช้อะไรมากมันก็ใช้ล้างจานธรรมดาทั่วไปได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับแต่คือตัวฟองน้ำอ่ะอาจจะบางหน่อยแล้วก็ตัวสีเขียวๆตรงเนี้ยค่อนข้างหยาบนะครับถ้าใช้กับจานที่แพงๆอาจจะเป็นรอยได้นะครับผมว่าอาจจะแบบมันจะไม่ได้ค่อยรักษาผิวหน้าของจานเท่าไหร่นะครับค่อนข้างหยาบนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ล้างจานทั่วไปได้ปกติไม่มีปัญหาครับโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวครับตัวไฟคอนมอนนี่ลองแกะดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้ค่อนข้างบาง เป็นฝอยขัดหม้อที่ค่อนข้างบางครับนี่ดูดูเห็นไหม บางบางบางถ้าเป็นปกตินะครับมันจะหนาหน่อยจะหนากว่านี้ถ้าเป็นของยี่ห้อแพงๆนะครับอันนี้มันบางครับแต่ก็ตามราคาแหละก็คิดดูดิสิบบาททั้งหมดนี้ชิ้นละสองบาทโอ้โหถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้อ่าโอเคชิ้นแรกผ่านนะครับเราไปเร็วๆเลยครับไปชิ้นที่สองกันครับนี่ครับยังอยู่เหมือนเดิมครับเป็นเพื่อนกับอันเมื่อกี้ครับอันนี้คือหม้อขัดฝอยครับฝอยขัดหม้อสิแหมหม้อขัดฝอยอะไรล่ะ <laughs> อ่าคือเหมือนกันเลยเห็นไหม แต่ก็คืออันเนี้ยมันใหญ่กว่าแล้วก็ดูแน่นกว่าแข็งแรงกว่านี่ตรงนี้คือแบบแน่นเลยเออมันมีอะไรข้างในมี มีเป็นชั้นข้างในอีกชั้นหนึ่งเหรอแข็งๆอ๋อ ไม่เหมือนตัวแปรงเอางี้ก็ใช้ได้หมดดิอ้าวใช่ไหมนี่แล้วก็มาใช้อันนี้ได้ นี่อ๋อเป็นตัวจับสำหรับถูนั่นเองครับของจองพอดีเป๊ะเป็นตัวจับสำหรับถูนี่ครับ ว้าวสุดยอดเออแต่เหมือนไอเนี้ยมันจะแข็งกว่าหน่อยนะครับตรงตัวรอบขอบมันไม่ขอบขอบเหมือนเหมือนเป็นโดนัทอ่ะมองไม่ถูกนะเป็นโดนัทตรงนี้แข็งๆนะครับตรงนี้คือยวบๆทั้งก้อนเลยครับอันนี้มีด้านข้างนี้แข็งหน่อยครับเออเจ๋งครับนี่อ่างี้ตัวไม้นี่แล้วก็เอาไว้ใช้ได้ตลอดเลยครับเอาไว้ขัดถูแบบ ไม่อยากถูโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะเป็นรอยนะครับอ่า เยี่ยมเฮ้ยสิบบาทเหลือเชื่อถือว่าโอเคนะครับชิ้นที่สองนี้อ่าไปดูชิ้นต่อไปเลยดีกว่านะครับไปเร็วๆเลยนี่ครับชิ้นที่สามครับข้ามจากจานมาเป็นที่ห้องน้ำครับแปรงขัดห้องน้ำครับแปรงขัดส้วมครับแปรงขัดอ่าในแบบคอห่านนึกออกไหมอ่าประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าตัวแปรงอ่ะมันค่อนข้างจะห่างกันหน่อยนะห่างกันแล้วก็ไม่ได้หนามากอาจจะทำความสะอาดได้ไม่ง่ายขนาดนั้นรวมไปถึงตัวพลาสติกตรงนี้ค่อนข้างบางเห็นไหมโยกได้เลยนี่ เห็นไหมเวลาเราออกแรงขัดอย่างเงี้ยคือบางทีแบบมันเป็นคราบติดหน่อยนะเราออกแรงขัดปุ๊บ เอ้า งานงอกโอ้โหโอ้โหนี่คือผมแมลงมือไปใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ <laughs> เอ่อผมว่าชิ้นนี้เราผ่านไปดีกว่านะครับเดี๋ยวของเขาจะดูแย่นะครับแต่ครับแต่ครับ <laughs> ยังไม่ลดเลิกความตั้งใจเกี่ยวกับแปรงครับนี่ครับแปรงต่อครับแต่เป็นแปรงสีฟันครับอันนี้เฮ้ยสิบบาท มีสี่ชิ้นเท่ากับว่าแปรงอันละสองบาทห้าสิบโคตรถูกครับ เรามาลองดูกันที่ว่าเป็นยังไงนะ แปรงฟันจะระเบิดไหมเนี่ยอ่ะนี่ ดูดิก็เป็นแบบแปรงง่ายๆอารมณ์คล้ายๆแบบแปรงตามโรงแรมนึกออกไหมที่เขาแบบแถมฟรีให้อ่ะตามห้องพักอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนั้นเป็นแปรงตรงๆทื่อๆแล้วก็ง่ายๆครับเล็กด้วยค่อนข้างเล็กนะก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากแค่เป็นแปรงตรงๆง่ายๆเลยครับถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้แน่นอนครับคือปกติเราไม่ค่อยเปลี่ยนแปรงไงบางทีแปรงหนึ่งใช้สามเดือนสี่เดือนอย่างเงี้ยแต่ถ้าใช้แบบเนี้ยเป็นอาทิตย์ละแปรงยังได้เลยครับถือว่าอ่ามันก็มีข้อดีข้อเสียไปแตกต่างกันนะครับซึ่งตัวแปรงตรงนี้นุ่มด้วยครับไม่ใช่แปรงแข็งครับดูดีๆนะดูใกล้ๆอ่ะเผื่อจะพอลองมองผมไม่แน่ใจนะมองจากภาพจะดูออกไหมแต่มันเป็นหัวแปรงนุ่มครับนี่ อ่าบ้าน่ะของสิบบาทได้หัวแปรงนุ่มด้วยเดี๋ยวผมลองแปรงฟันดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่า ปึ๊บนี่ที่บ้านผมใช้ดาลี่เพื่อนๆที่บ้านใช้ยาสีฟันอะไรกันเรามาคอมเมนต์คุยกันดีกว่าว่าผมใช้ดาลี่เพื่อนๆใช้อะไรกันคอมเมนต์คุยกันนะอ่ามา ลองดูครับ อืม อืม อืมโอเคเข้าใจแล้วครับอ่ะอืมอ่าฟันขาวสะอาดเอี่ยมอ่อง <laughs> ขาวไม่ได้ฟันผมกินกาแฟบ่อยนะครับอ่ะโอเคผมพอเข้าใจแล้วครับคือผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับตัวแปรงอ่ะทำอย่างนี้เหมือนนุ่มนะแต่พอใช้จริงไม่นุ่มขนาดนั้นถ้าเกิดเทียบตามร้านแปรงสีฟันทั่วไปนะจะอยู่ระดับกลางมันจะมีแบบความแบบแข็งเลยคือแปรงแล้วแบบเจ็บฟันเจ็บเหงือกไปหมดเลยครับแล้วก็ระดับกลางคือแบบนี้แล้วก็แบบ super soft super slim อะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบว่ามันจะนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มเวอร์นุ่มนุ่มไม่รู้จะนุ่มไปไหนนุ่มไม่รู้แปรงสะอาดไปประมาณนั้นนะครับอันนี้อยู่ระดับกลางพอดีคือผมคิดว่าเป็นมาตรฐานนะทุกคนสามารถใช้ได้คนชอบแข็งก็ใช้ได้คนชอบอ่อนก็ใช้ได้ระดับกลางนี้ถือว่าดีมากครับแต่มันขนาดเล็กมากเล็กแบบเล็กจิ๋วจริงๆอ่ะขนาดของแปรงเนี่ยแทบจะเท่าฟันซี่หนึ่งของผมเลยมั้งเนี่ยเนี่ย แทบจะเท่ากันเลยนะครับมันก็เลยแบบแปรงยากหน่อยครับแปรงมันรู้สึกไม่ค่อยทั่วๆถึงสะอาดเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีข้อดีตรงที่มันซอกซอนได้ลึกนะครับถึงอาจจะไม่ได้หัวแหลมมากแต่ก็แบบเหมือนอย่างผมเงี้ยฟันกรามสี่ซี่ในสุดมันไม่ได้ขึ้นมาคุดก็เลยทิ้งไว้ก็เลยมีฟันแบบลึกมากตรงนี้เป็นสิ่งที่แปรงยากที่สุดครับแต่เจ้าเนี่ยสามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดายไม่น่าเชื่อครับเข้าถึงข้างในสุดได้อย่างง่ายอ่ะกึกในสุดเลยด้วยความที่ขนาดมันเล็กนั่นแหละนะแล้วก็ตัวแปรงเนี่ยแข็งมากแข็งทื่อแข็งแบบแข็งเหมือนถือไม้ถือเหล็กอะไรแข็งๆอย่างนั้นเลยนะครับปกติตัวแปรงมันจะเป็นแบบซิลิโคนไหมหรือว่าเป็นยางนิ่มๆที่แบบว่าแล้วก็ตัวแปรงจะยืดหยุ่นได้เล็กน้อยจะแบบจิ๊กๆๆนะครับแล้วก็นิ่มๆอันนี้คือแบบแข็งโป๊กเลยเหมือนถือเหล็กมาแปรงฟันอะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่ะก็มีข้อดีข้อเสียกันไปครับแต่ข้อดีที่สุดที่ผมว่านะครับก็คือมันถูกไงสิบบาทได้สี่ชิ้นตกแปรงละสองบาทห้าสิบตังค์คิดดูดิอ่าใช้สักอาทิตย์หนึ่งก็คุ้มแล้วใช่ไหมนี่ถือว่าผ่านหน้านี้หรือไม่ก็ใช้แก้ขัดได้บางทีเราไปต่างจังหวัดแล้วลืมนะครับแล้วก็เข้านั้นทุกอย่างสิบบาทซื้อเจ้านี่มาใช้ได้หนึ่งทริปเลยสิบบาทโอ้ เฟี้ยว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 แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือลมหายใจของผมหอมสดชื่นแล้วครับถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองดมกันดูนะครับ อ้าวเฮ้ยสลบกันหมดเลยเหรอ <laughs> ชิ้นต่อไปครับ นี่ อ่าดูสิมันคืออะไรมันคืออะไร มันคืออ่าตะข่ายพัดลมอะครับปิดไว้ที่หน้าพัดโอ้มีสวยเลยมีนี่ด้วยปิดไว้หน้าพัดลมครับอ่าคืออันเนี้ยผมไม่ค่อยแน่ใจปกติที่เวลาเข้าพวกนี้ปิดพัดลมคือป้องกันฝุ่นเข้านะครับแบบว่าพัดลมเราจะได้ไม่เลอะฝุ่นนะเวลาสมมติฝุ่นจับมากๆก็แค่ถอดตัวนี้ไปเช็ดไปล้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นรูที่ใหญ่ อ่ะถ้าเป็นปกติการฝุ่นเข้าจะเป็นรูเล็กมากๆที่ฝุ่นจะเข้าไม่ได้ครับอันนี้รูใหญ่ครับต่อให้ปิดไว้ฝุ่นก็เข้าอยู่ดีครับ ชื่อของเขานะครับเขาเขียนว่า Safety Net Cover ครับก็น่าจะหมายความว่าป้องกันเราเอามือเข้านั่นเองอ่ะบางทีเราเผลอพลาดไปจับพัดลมปุ๊บปุ๊บอ่ะมือเข้าไปไม่ได้เพราะติดกับไอ้นี้คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ครับก็ลองดูผมก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาลองใส่พัดลมดูจริงกันดีกว่าครับว่ามันออกมาเป็นยังไงนะมาดูครับพัดลมตัวนี้นะครับกี่นิ้วเนี่ยฮะใช้เองไม่รู้วันนี้เขาให้มาตอนขึ้นบ้านใหม่อืมน่าจะประมาณสิบหกนิ้วนะถ้าจะไม่ผิดใบพัดสิบหกนิ้วมั้งมั้งนะครับอ่ะหน้าพออย่าใส่ไปเต็มใบ คือ อ่ะนี่ยืดสุดแล้วนะได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะอย่าขาดนะ อ่าโอเคพอได้พอได้พอได้ เหมือนกับว่าปิดแค่ครึ่งหน้าพอไม่ต้องแบบปิดครอบไปข้างหลังนึกออกไหมปิดครอบมาข้างหน้าอย่างนี้พอ อ่านี่โอเค เรียกได้ว่าอะไรอ่ะมันสามารถป้องกันนิ้วเข้าใช่ไหมอ่ะเราคิดว่าน่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับนี่อาจจะใช้ในการป้องกันนิ้วเข้านะสมมติดูใกล้ๆดูใกล้ๆถ้าเป็นปกติครับนิ้วอาจจะเข้าร่องได้ครับแต่นี่ครับปึ๊บโอ้อันนี้มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะโลผมมันนิ้วร่องเล็กอยู่แล้วครับแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะช่วยได้ไม่มากนะครับสมมติว่าเอาเข้าไปปุ๊บมันก็เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ค่อนข้างอ่อนอ่ะมันก็กินผ้าเข้าไปอยู่ดีอ่ะลองมองหน้าข้างอย่างนี้ยิ่งเห็นชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองจิ้มเข้าไปดูนะครับ ปุ๊บเห็นไหมเอาไม่เห็นเอาไหม จึ๊บเห็นไหม เหมือนมันแบบล้างไว้แล้วมันก็ติดแค่นี้ครับอ่าก็เรียกได้ว่าสามารถป้องกันนิ้วเข้าได้จริงๆครับส่วนในเรื่องของการกันฝุ่นนั้นก็น่าจะช่วยได้เล็กน้อยไม่น่าได้มากเท่าไหร่ครับเพื่อที่บอกไปครับว่ารูตะข่ายเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ถามว่าช่วยไหมผมว่าก็ช่วยนะอย่างน้อยก็คือฝุ่นมันก็ติดตรงนี้ในระดับหนึ่งแหละเวลาเราแกะออกไปอ่ะมันก็ต้องแบบก็ดีดีกว่าดีกว่าไม่ใส่เลยนะครับใช้ได้จริงครับสิบบาทแถมมีกิมมิคสวยๆเป็นผีเสื้อน่ารักมุ้งมิ้งนี่ด้วย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะผ่านปะดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับต่อไปครับเปิ้งผ้าซักถุงแฮะเล่นจังมุกอย่างนี้พอพอเลิกเลิกเลิกไม่ขำก็พยายามจริงๆเลย <laughs> อ่านี่ครับผ้าซักถุงนะครับนั่นไงพูดอันนี้พูดผิดของจริงเลยถุงซักผ้าเฮ้ยสวยเป็นลายดอกมะฮะเล็กจัง <laughs> เล็กมากเท่าโต๊ะเอง <laughs> นี่ฝ่ามือผม อ่าก็ไม่ใช่ถุงที่ใหญ่มากครับแต่อย่าลืมนะครับสิบบาทอันนี้แค่ราคาสิบบาทเท่านั้นครับเรามาดูแบบความแข็งแรงของเขานะดูความตัวซิปอะไร เฮ้ย บ้าน่ะไม่ได้น่าเกลียดนะตัวซิปนี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับมีตัวแบบเก็บซิปตรงนี้ด้วย นี่ perfect อาจจะมีที่ตัวผ้าตรงนี้อาจจะบางไปสักหน่อยหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่าใช้ได้ครับอย่างน้อยมันก็ถนอมผ้าเรามากกว่าซักลงเครื่องโดยตรงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยบ้าสิบบาทไม่ได้น่าเกลียดเลยครับของว้าวโอเคโอเค อันนี้เอาไว้ใช้ได้จริงเลยนะครับตัวนี้อ่าอันนี้มันก็ยากไงจะทดลองให้ดูนะครับมันไม่ได้ว่าใช้ครั้งเดียวขาดเลยมันใช้ได้แบบสักสิบยี่สิบครั้งอย่างเงี้ยถึงจะขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านะให้รู้ว่าสิบบาทก็มีอย่างนี้นะจ๊ะเผื่อใครกำลังมองหาอยู่อยากลดต้นทุนนะครับก็ใช้ได้นะสิบบาทเยี่ยมบู๊ปะชิ้นต่อไปครับ นี่ครับคลาสสิกพื้นฐานครับไม้กวาดและที่โกยอันเล็กครับเอาไว้กวาดพวกตามซอกเล็กๆตามโต๊ะตามอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งสิบบาทอ่ะบ้าไปแล้วเชื่อไหมครับว่าเจ้าเนี่ยไดโซหกสิบบาทก็มีครับแล้วมันก็ใกล้เคียงกันด้วยนะเท่าที่ผมมองดูมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับลองแกะดูดีกว่านะเผื่อมันจะมีเห็นความแตกต่างมากขึ้นอันนี้เรามองจากข้างนอกไงดูไม่ออกนะเนี่ยดูดิ เห็นไหม เออโอ้แต่ขนแปรงค่อนข้างแข็งครับอันนี้ไม่แนะนำว่าให้ใช้ในพวกพื้นผิวที่บอบบางนะครับนี่แข็งแข็งมากเลยแหละ <laughs> เน้นเอาไว้แบบกวาดกวาดบนโต๊ะอะไรเงี้ยกวาดบนโต๊ะเล็กๆน้อยๆนี่มีเศษเล็กเศษน้อยแล้วก็กวาดได้นะครับแล้วก็ตัวที่โกยก็ค่อนข้างบางเหมือนกันไม่กล้าหักแล้วผมเจอนั่นไปเมื่อกี้ <laughs> เนี่ย ก็คือค่อนข้างบางเป็นเหมือนพลาสติกอ่อนๆเลยนะครับแต่ด้วยความบางของเขาอ่ะมันก็ทำให้เราสามารถยืดหยุ่นได้ไงสามารถแบบอิกดลงไปเพื่อแค่มาชิดกับโต๊ะมากๆได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่าถือว่าใช้ได้ดีนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าแค่สิบบาทเราก็จะได้เซ็ตไม้กวาดที่โกยผงอันเล็กอันนี้ได้นะครับทำความสะอาดตามโต๊ะตามซอกเล็กๆได้เลยเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมว้าวไปดูชิ้นต่อไปครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมไม่เคยคาดคิดว่ามันจะราคาสิบบาทครับไม่น่าเชื่อครับไม้กวาดขนนกยูง <laughs> คือเป็นสีน้ำตาลฟูๆเขาเรียกขนไก่ไงอันนี้คือมันเป็นสีรุ้งผมก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกขนนกยูงแล้วกันแปลกดี <laughs> เอามาดูกันครับเออ นี่ ดูครับขยายขยายขยายกัน เนี่ยเป็นไม้กวาดปัดฝุ่นครับเรามีฝุ่นตรงไหนก็ไปปัดปัดได้ครับซึ่งบ้านผมไม่ไม่มีฝุ่นซะด้วยสิครับบ้านผมนี่สะอาดเอี่ยมอ่องไร้ฝุ่นครับ <laughs> คือค่อนข้างแข็งนะเอ้ยมันแข็งมันจะแข็งมันจะนุ่มผมบอกไม่ถูกเดี๋ยวเหมือนจะแข็งแต่ก็นุ่มๆเหมือนจะนุ่มแต่ก็แข็งแข็งบอกไม่ถูกอ่าใช่ไหมเนี่ยผมเข้าใจผิดปะเนี่ย มันเหมือนถุงพลาสติกอะถุงพลาสติกที่เป็นสีแล้วก็มาตัดเส้นๆซอยๆนึกออกไหมโคตรเหมือนนะครับ อ่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองนะครับเพื่อนๆดูกันใช่ไหม เหมือนนะ <laughs> เหมือนจะใช่นะครับเออแต่ถามว่าปัดได้จริงไหมถ้าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะปัดได้จริงนะเออว้าวสิบบาทแล้วก็ด้านท้ายก็มีที่ห้อยอะไรแบบเออ perfect สวยอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสิบบาทก็มีนะครับเจ้านี่โอ้โห ไปชิ้นต่อไปครับนี่โรลออนครับเอาไว้ทารักแร้ครับจะได้กลิ่นหอมทุยไม่ใช่ครับเป็นลูกกลิ้งกำจัดขนนะครับนึกภาพออกใช่ไหมครับคือบางทีแบบมันมีอาจจะเป็นขนสัตว์ขนอะไรติดตามเสื้อพวกเสื้อสีดำอาจจะยิ่งชัดนะครับเจ้าตัวนี้สามารถเช็ดออกได้หมดเลยนะครับปัดปัดปัดออกนะครับใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย Lint Roller Quickly remove lint dust pet hair and dandruff เฮ้ยจริงเหรอแต่การพวกไรพวกไรฝุ่นแล้วพวกนี้ได้ด้วยเหรอครับเฮ้ยโอ้โหก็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 ไรฝุ่นบนเตียงนะแต่ไม่ได้แบบพวก พวกไอตัวที่มันเดินเดินขนาดนั้นมั้งนะครับอ่าเดี๋ยวลองแกะดูที่เป็นยังไงอันนี้ชัดเจนเลยนี่สิบสิบบาทนะครับชัดเลยชัดเลยสิบบาทของแท้แน่นอนอันนี้ ลองแกะดูกันนะครับอ้าวแล้วมันเป็นกระเป๋าอย่างนี้เลยเหรอต้องแกะอะไรก่อนไหมเนี่ย ใช้ได้เลยเหรอ นี่เปล่าๆเลยได้เลยเหรอไม่ต้องแกะเลยเหรอเฮ้ยเออผมผมต้องต้องทดลองใช้ดูครับจะรู้กันอันนี้ปะเราไปลองใช้ดูกันดีกว่าครับอ่านี่ครับนี่คือเสื้อสูทหนึ่งเดียวที่มีนะครับอ่าเป็นประมาณนี้สมมติพวกเสื้อสูทเนี่ยจะเป็นครับชอบมีขนติดเห็นไหมเนี่ยพวกนี้ครับอ่าเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ยขนขาวๆพวกเนี้ยเห็นไหม อ่านี่ตัวนี้เห็นชัดนะครับอ่ามาเราลองดูกันนะครับว่าถ้าเกิดใช้เจ้าลูกกลิ้งนั้นแล้วจะเป็นยังไงครับจะหายเลยหรือเปล่านะครับมาลองดูนะครับ นี่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บคลีนครับ เห็นไหมหู เหมือนได้เสื้อใหม่ครับแค่นี้เราก็เนียบแล้วครับก่อนจะไปออกงานครับเราก็รูดรูดรูดก่อนเนาะเวลามีพวกคนเขินอะไรติดพวกนี้ ผ่านผ่านผ่านสิบบาทมันแกะแล้วมันก็เป็นเหนียวแล้วมันก็จบแล้ว <laughs> มันไม่รู้จะใช้ยังไงได้อีกแล้วใช่ไหมเนาะด้านหลังนี้ก็เยอะครับต้องใช้คุ้มนี่ทีเดียวเลยไหนๆก็ใช้แล้วประมาณนี้นะครับเยี่ยมใช้ได้จริงครับผู้สิบบาทไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับอันนี้คืออุปกรณ์สร้างเงินล้านของใครหลายๆคนนะครับ นี่ ที่เช็ดกระจกครับแล้วราคาสิบบาทเท่านั้นครับดูดิ ตัวยางก็ดูดีอ่ะไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับสิบบาทแถมตัวพลาสติกตรงนี้แข็งนะครับเป็นพลาสติกแบบแข็งเลยไม่เห็นไหมไม่ได้อ่อนยวบเหมือนนั้นไม่หักแน่นอนครับคือแบบแข็งแบบแข็งแรงเลยอ่ะแบบ สิบบาท สิบบาทบ้าไปแล้วพูดจริงเหรอเนี่ยอ่าแต่ตรงนี้ยังไม่รู้นะครับว่าใช้งานได้ดีไหมเราต้องไปทดลองเช็ดกระจกจริงกันดูครับไปลองใช้กันดูเลยฝึกตรงนี้มาลองใช้ที่กระจกบานนี้ดูดีกว่านะครับเราลองดูก่อนอันดับแรกครับเราเอาน้ำใส่ไปก่อนปุ๊บลองดูนะ อืมไม่เปียกน้ำเลยอ่ะ เนี่ยพอแปะไปน้ำหยดตรงนี้ใช่ไหมครับมองเห็นไหม อ่าลองดูใหม่ลองดูใหม่นี่เห็นไหมเห็นไหมน้ำหยดลงมาแล้วแบบดูดิ เช็ดไม่ได้ครับเท่าที่ดูว่ามันต้องกดนะลองดูนะลองกดเอามือกดลง โอ้ ใช่ครับ มันต้องกดครับต้องออกแรงกดครับดูออกแรงกดเนียนเลยนี่กระจกเห็นไหมโอ้แล้วปกติเวลาที่เขาเช็ดกระจกรถเรานี่เขาต้องกดแบบนี้ไหมเนี่ยรู้สึกเหมือนจะทำให้กระจกเป็นรอยจังเลยครับอะไรประมาณนี้ผ่านเย้ นี่ครับก็คล้ายๆกันเมื่อกี้เช็ดกระจกอันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดรถอีกครับเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับว้าวซึ่งเป็นเป็นแบบถุงมืออ่ะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนี่อ่าเป็นรูปแบบถุงมือครับคือผมดูจากรูปนะเขาแบบใส่ถุงมืออย่างเงี้ยแต่เหมือนยังไงอ่ะต้องกำมือเหรอโคตรเล็กเลย <laughs> เล็กมากอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับมันเป็นด้านหนึ่งจะไม่มีด้านหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ต้องอาศัยฝ่ามือเนาะเราจะได้แบบทูๆๆอย่างนี้นะครับ โอ้โหเล็กมากอ่ะนี่ผมกำมืออยู่นะครับนี่ผมต้องกำมือถ้าผมแบมือ แบไม่ได้ติด <laughs> เอาไว้เด็กใช้หรือไงเนี่ยไม่ได้ครับถ้าจะแบมือต้องใส่อย่างนี้ อืมต้องใส่แบบนี้ ไม่เข้ามือก็เช็ดเช็ดเช็ดอย่างนี้โอ้โหรัดมือจังคือตรงนี้มันก็ค่อนข้างแน่นนะครับถ้าใส่ดีมันควรต้องใส่เข้ามาอย่างนี้แต่ว่ามันเล็กไปหน่อยมันสามารถแบมือได้เลยเนี่ยต้องฝืนนิดนึงอึ๊บอ่ะฝืนนิดนึงอย่างนี้อ่าโอเคนี่คือแบมือเต็มแล้วนะเต็มมือแล้วอ่าโอเคพอได้อย่างนี้ <laughs> คงจะเช็ดแบบนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยก็ดีนะแสดงว่าถ้าเกิดซื้อของดีๆหน่อยอันใหญ่ๆผมว่าน่าจะ work นะอันนี้คือมันเล็กไปหน่อยขนาดมันมันไม่ได้นะครับไม่แน่ใจนะว่ามีไซส์ไหมแต่ตอนที่ซื้อมีอันเดียวเลยไม่มีไซส์ให้เลือกนะครับนี่ไม่น่าเชื่อครับแค่สิบบาทอ้าวทำไมขนร่วงทั้งหมดแล้วยังไม่ทันจะเริ่มใช้เลยงี้ถ้าไปใช้จริงไม่ร่วงหมดเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะเลยครับสิบบาทนะมีด้วยผ้าเช็ดสวมมือแบบนี้เยี่ยมและอันสุดท้ายครับนี่ครับเป็นลูกอมเม็ดนมครับตาจิตรลดาทุยไม่ใช่ครับเนี่ยคุณคุณไหมคืออะไรสมัยก่อนออกใหม่นี่เปี้ยงป้างมากครับทุกคนตื่นเต้นกับของมันครับว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรมันเป็นไปได้อย่างไรครับนี่มันคือผ้าเช็ดหน้าครับเหมือนผ้าเย็นอะไรอย่างนั้นครับแต่มาในรูปแบบเม็ดครับสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ใส่น้ำครับพอใส่น้ำเข้าไปแล้วมันก็จะตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ครับโอ้โหมุกโคตรคลาสสิกมุกโคตรแก่เลยนั่นแหละครับใช่มันคืออันนี้ครับไม่น่าเชื่อครับสิบบาทดูสิได้กี่เม็ดเนี่ยไม่ได้นับเลยสามสิบเม็ดพอดีเลยสรุปเม็ดละบาทอ่าผมไม่กล้าใช้เช็ดหน้าเลยเม็ดละบาทเนี่ยไม่รู้ดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อตอนนี้ผมลองอ่านดูนะครับมันคือที่มาร์กหน้าครับนี่ดูเห็นไหม แรกผมดูเป็นกระดาษเช็ดหน้าอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเนี่ยเอาไปจุ่มในพวกโลชั่นสกินแคร์อะไรก็ตามครับพอสักพักหนึ่งปุ๊บมันจะใหญ่ใช่ไหมแล้วพอคลี่ออกมาครับนี่มันจะเป็นแบบที่ปิดหน้าเป็นเว้นตาเว้นปากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยว้าวเป็นอีกขั้นหนึ่งเลยนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นพวกเป็นผ้าเปล่าๆอะไรอย่างงี้ครับโอ้เป็นที่มาร์กหน้าครับใส่น้ำเป็นที่มาร์กหน้าอันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นมากเราลองกับใส่น้ำเปล่าก็ได้เนาะลองดูมันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะอ่ะมาลองใช้กันดูครับปกติอ่ะอันอื่นจะใช้การหยดน้ำเอานะครับแต่สำหรับเจ้าอันนี้เขาบอกว่าให้หยดลงไปในน้ำเลยจริงๆมีวิธีการเขาบอกแบบนี้ครับเห็นไหม ผมก็ทำตามดูครับหยดลงไปในน้ำเลยมันพองเมื่อไหร่ก็เอามาใช้เมื่อนั้นเลยละกันนะครับปึ๊บอ่ะปึ้ม เฮ้ยทันทีครับทันทีทันทีเลยโอ้โห ว้าวไม่ต้องรอครับหยิบมาใช้ได้เลยนี่เฮ้ยแล้วหยิบมาดูหน่อยสิเป็นยังไง ปึ๊บปึ๊บ อ่าเป็นแผ่นมาร์กหน้าจริงครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวลองแปะหน้าดูซิว่าเป็นยังไงไม่มีกระจกซะด้วยดิอ่ะมองก็มีกระจกแล้วกันมองไม่เห็นอีกตาสั้นเนาะหลายเรื่องจริงอ่ะ มาดูครับขนาดของแผ่นมาร์กหน้านี้มันจะเข้ากับหน้าผมได้ไหมมันดูเล็กมากเลยนะ อ่าโอเคเนี่ยครับเป็นไงแผ่นมาร์กหน้าของเราอันนี้คือมันเป็นน้ำเปล่าเฉยๆครับถ้าเกิดมันเป็นโลชั่นเป็นสกินแคร์อะไรที่เขาบอกนะครับใบหน้าผมก็จะเรียบเนียนเปิดก่อนมองไม่เห็น ใบหน้าผมก็เรียบเนียนเปล่งปลั่งเปล่งประกายตึงตังมันมันทำคำว่าอะไรบ้างเนี่ย <laughs> อ่าผมก็จะหล่อระดับเทพครับนี่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับบ้านหนาสิบบาทเหรอโอ้ แต่คือสิบบาทอะมันได้แค่ตัวแผ่นนี้เฉยๆไงมันไม่ได้มีครีมหรือโลชั่นอะไรทั้งสิ้นครับเราต้องเอามาใส่ของเราเองนะเข้าใจไหมอ่าเป็นประมาณนี้นะครับโอเค อ๋ออ๋อยังเฟี้ยวครับอ่าก็ถือว่าได้อยู่นะสิบบาทโอเคและนี่นะครับคือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับว้าว ว้าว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 เป็นยังไงล่ะครับทุกชิ้นสิบบาททั้งหมดเลยนะครับแล้วดูสิครับได้ของเต็มโต๊ะเลยนะครับทั้งหมดนี้สิบสองชิ้นก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับได้อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดบ้านเยอะแยะมากมายขนาดนี้ชิลครับประหยัดเงินได้เยอะเลยครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณภาพมันก็ตามราคานั่นแหละคือมันจะมีบางชิ้นน่ะก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยบางชิ้นก็อาจจะใช้ได้พอดีตามราคาบางชิ้นก็อาจจะแบบดีเวอร์เกินราคาอย่างนี้นะครับก็ผมก็มาทำเป็น guideline ให้เผื่อเพื่อนๆได้ดูว่าเอ้ยโอ้ของสิบบาทชิ้นนี้พอได้ชิ้นนี้อย่าไปซื้อชิ้นนี้ดีชิ้นนี้อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ไปตัดสินใจเลือกกันได้เผื่อบางทีอยู่ที่หน้าร้านแล้วอืมอันนี้มันดีหรือไม่ดีนะใจดึกได้ปิ้งเคยดูรีวิวของเพื่อนซี้ตัวแสบแล้วอ๋ออันนี้ดีนี่ก็เอามาใช้ซะนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนช่วยในการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆและประหยัดเงินของเพื่อนๆได้นะครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับของสิบบาทครับวันนี้เป็นหมวดหมู่ของอุปกรณ์ทำความสะอาดในบ้านทั้งหมดนะครับ ฮู้มาอีกหนึ่งหมวดหมู่แล้วนะครับเพื่อนๆอยากดูหมวดหมู่ไหนอีกบอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพยายามคัดเลือกสรรหาทุกอย่างที่เป็นสิบบาทสิบบาทแบบจริงๆนะไม่ได้ว่าแอบเอาของอย่างยี่สิบมาใส่ไม่มีนะครับทุกชิ้นนี่คือเหรียญสิบเหรียญเดียวไปแลกของมาได้นะครับอ่าของกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปพยายามหามาให้นะโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับรวมถึงช่องอื่นๆของผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแคสเกมครับช่องป้าป๋าช่องลูกสาวผมครับช่องเจ้าจันทราหรือว่าช่องเล่าเรื่องผีครับช่อง The Ghost Infinity ไม่แน่ครับว่าที่ช่องนั้นอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ฝากไปติดตามด้วยนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปทำหน้าที่หลักในชีวิตของผมก่อนนะครับนั่นก็คือ เออเป็นพ่อบ้านครับนะครับสวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็หักซะแล้วว่าจะเอาไปขัดตัวซะหน่อยนี่แหมถูหลังอะไรอย่างงี้ <laughs> เออ